ในคลิปที่ผมวิเคราะห์ Mi tv คิว วัน นะครับตัว เจ็ดสิบห้า นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มีน้องสองสองคนนะครับมีคนก็มาคอมเมนต์เจาะลึก Mi tv P วัน ให้ผมหน่อยแล้วก็อีกคนนึงก็เข้ามาสนใจตัว เสี่ยวหมีเสี่ยวหมีมี่ ผมผมเรียกมี่แล้วกัน Mi tv P วัน ถือว่าสมราคาไหมครับราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ราคาที่ลดแล้วมั้งครับแถมนาฬิกามีตัวอื่นน่าเล่นกว่า ในราคาแถบนี้ไหมรบกวนแนะนำหน่อยครับก็มีคนเข้ามาเม้นอย่างนี้แล้วผมก็ตอบเข้าไปแบบไม่มีเยื่อใยนะครับไม่ทราบครับไม่ใช่รุ่นที่อยู่ในความสนใจครับ ก็แหมแรงไปนิดนึง <laughs> ก็คือตอนนั้นไม่สนใจจริงครับแต่ตอนนี้เห็นหลายสื่อนะครับออกมารีวิวจริงๆมันเป็นการรีวิวนะก็ใช้คำกันโอ้ยไม่รู้จะพูดไงก็ ผมก็เลยอ่ะมามา pek นครเทียบสเปคให้นะครับ เทียบสเปคไม่พอนะครับผมจะบอกตัวชนให้ท่านด้วยว่าอย่างที่เขาถามเนี่ยนะครับว่าในราคาแบบนี้มีตัวไหนน่าสนใจที่จะชนกับเขาได้ สักครู่มาเจอกันครับ ครับสวัสดีครับผม pek นครนะครับเจ้าของช่องนี้ pek นคร พี เค นนหกควายรอเรือนะครับรวมถึงเจ้าของเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงรักชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดตัวของกระดิ่งตามไว้ด้วยนะครับเมื่อผมโพสต์คลิปใหม่จะได้เตือนไปยังท่านรวมถึงฝากไปติดตามเพจด้วยนะครับเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับเพิ่งนำเครื่องมูลเสร็จร้อนๆเสร็จร้อนๆเลยนะครับร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวก็เริ่มเริ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> ผม จะมาบอกสเปค เข้าสเปคของตัวมี่ก่อนนะครับก็อันนี้อันนี้อ้างอิงจากตัวของเว็บของมี่เองนะครับ ตัวมี่รุ่น พี วัน นะครับ Mi tv P วัน ขนาดจอรู้สึกจะขนาดจอ ห้าสิบห้า นะที่เอามานั้นกันนะครับตัว panel ของเขาเป็น แอล ซี ดี นะครับและตัวของไทจอนะครับเทคโนโลยีของจอนะครับไม่ได้ระบุนะครับแต่จากการวิเคราะห์ viewing angle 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 นะครับมุมมองของเขาเนี่ยที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย ผมก็จะว่าเขาจะใช้เป็นตัว ไอ พี เอส นะครับตัว Color Gamut นะครับตัวของสีนะครับ ขอบเขตสีของเขาเป็น วัดที่ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับได้ที่ เก้าสิบสี่ นะครับแต่เป็นเทคโนโลยีแบบแปดบวก เอฟ อาร์ ซี นะครับเขาบอกไว้ในเว็บเองนะครับและตัวสำคัญต่อมานะครับตัวของ Backlight เขาเป็น Direct แอล อี ดี นะครับอ่าก็ดีขึ้นมาจาก เอท หน่อยหนึ่ง ตัว Refresh Rate สูงสุด หกสิบ เฮิร์ตซ์ครับและรองรับ เอช ดี อาร์ ทั้ง เอช ดี อาร์ เท็น เอช ดี อาร์ เท็น Plus และตัวของ Dolby Vision นี้ Video Decoding ของเขามี Video Decoding แบบใหม่แล้ว เอ วี วัน นะครับและก็ โอ เอส ที่ใช้เป็น Android ทีวีเวอร์ชันสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ Netflix Apple ที วี Disney Plus เอช บี โอ Go ก็จะสามารถลงได้นะครับ และก็มีจำนวนพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ทั้งหมด สาม พอร์ต โดยหนึ่งในนั้นเป็นพอร์ต eARC Wi-Fi รองรับสูงสุดที่ Wi-Fi ห้า และระบบเสียงรองรับทั้ง Dolby อ่าระบบของ Dolby และ ดี ที เอส นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะรองรับตัวของ Dolby Atmos ด้วยนะครับ อ่า ก็มี eARC ด้วยนะครับ ทีนี้นี่คือสเปคของเขา เพราะฉะนั้นเพียวๆอย่างเงี้ย ก็จะวิเคราะห์ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องมีตัวชนครับ และตัวชนที่ผมเลือกมา ก็กำลังทำราคา flash sale กันอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ราคาตั้งของเขา สองหมื่น นะครับ แล้วก็พอ flash sale ลงมาเนี่ย ราคาอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับ และตัวนั้นก็คือตัวของยี่ห้อ TCL รุ่น C เจ็ดหนึ่งห้า นะครับ นี่ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ เพราะต้องดูด้วยราคานะครับ เพราะถ้า หกสิบห้า มันเทียบกันไม่ได้แน่นะครับ ตัวตัวชนตัวนี้ก็คือ C เจ็ดหนึ่งห้า มาดูสเปคของเขา ตัวของ panel ของ C เจ็ดหนึ่งห้า เป็น Quantum Dot นะครับ เพราะเขาใช้ คิว แอล อี ดี นะครับ ใช้เทคโนโลยีของ Samsung ก็นั่นแหละครับ และก็ตัวของ type จอก็เป็น วี เอ นะครับ ตัวของ Color Gamut ขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม วัดออกมาได้ เก้าสิบสาม นะครับ ห่างกันหนึ่งนะครับ เทคโนโลยีเดียวกันใช้ แปดบวก เอฟ อาร์ ซี Viewing Angle มีบางบางเว็บเขียนไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ อย่าเข้าไปดูข้อมูลของ TCL ไทยนะครับ ผมเข้าไปดูแล้วไม่มีอะไรเลยนี่ตั้งใจขายหรือเปล่า แต่ว่าใน Shopee ก็ตั้งใจขายครับ แต่ในเว็บนี่ข้อมูลนี่น้อยมากนะครับ ต่อไป refresh rate ของเขาเป็น หกสิบ นะครับ การรองรับ เอช ดี อาร์ นะครับ รองรับทั้ง สิบ สิบ Plus และก็ Dolby Vision มี โอ เอส อ่า Google ที วี โอ เอส เป็นเวอร์ชันเก้านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวของอ่าไอแอปสตรีมมิ่งดังเหมือนกันครบหมดเหมือนกันนะครับจำนวนพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มี สาม พอร์ตนะครับ โดยตัวพอร์ต อ่า เอ อาร์ ซี ของเขาเป็น เอ อาร์ ซี ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ อี อาร์ ซี นะครับ Wi-Fi สูงสุด Wi-Fi ห้า นะครับ และก็การรองรับ Dolby Vision ไอ้ตัวการรองรับ Dolby Atmos มีนะครับ อ่า แต่ก็จะเป็นอยู่บนของ เอ อาร์ ซี นะครับ อ้าว ทีนี้เทียบสเปค เทียบสเปค บึ้ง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  ข้อที่เขาแตกต่างกันนะครับ อย่างชัดเจน ตัวของ Panel ตัวของMi เป็นแค่ แอล ซี ดี แต่ตัวของ TCL เป็น Quantum Dot นะครับ เพราะฉะนั้นสีสันนะครับ สีสันของ Quantum Dot จะดูดีกว่านะครับ ขณะที่ type จอเป็น วี เอ นะครับ และ ไอ พี เอส ไอ พี เอส มีข้อดีตรงเรื่องมุมมองกว้างนะครับ และแต่ วี เอ จะมีข้อดีในเรื่องของ Contrast Ratio ความสว่างสูงสุดที่ให้ได้นะครับ ก็จะให้ได้สูงกว่า และ Contrast Ratio จะดีกว่า สีดำจะดูดีกว่านะครับ แล้วก็สีดำสีเทานะครับ ส่วนส่วนใหญ่จะดูดีกว่านะครับ ส่วนอื่นที่ต่างกันอีกชัดเจนก็คือตัวของการรองรับ Video Decoding ที่ตัวของMi มี เอ วี วัน ตัวของ โอ เอส ที่มี่เป็น สิบ ผมเข้าใจว่าตัวของ TCL ที่เป็น เก้า ก็จะอัปเดตได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่การขี่กันเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่จะมาขี่กันอีกอันนึงก็คือตัวของพอร์ต eARC นะครับที่มี่ให้มาแล้วนะครับ ส่วนของ TCL ไม่มีนะครับ เป็นแค่ ARC ธรรมดานะครับ และอยากถามผมว่าทำไมไม่เอา C เจ็ดสองห้า มาเปรียบเทียบนะครับ เพราะ C เจ็ดสองห้า ผมก็ไปดูราคาแล้ว เฮ้ย ราคาสูงมาก สูงกว่านี้หมื่นหนึ่งมั้ง อ่า แล้วก็แต่สเปคมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ไม่รู้จริงหรือไม่จริง เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกเขากันนะครับ แต่ว่าเทียบกันไม่ได้ครับ คนละชั้นครับ บอกได้เลยคนละชั้น ถ้าเอา เจ็ดสองห้า มาเทียบ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาฟันธงว่าแต่ละตัวเหมาะกับใคร ผมฟันธงให้แล้วกันนะครับ ถ้าท่านเกิดลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ สมราคาไหม และ เหมาะกับเราหรือเปล่า เอาอย่างนี้ ด้วยสิ่งที่มี่มีนะครับ ด้วยสิ่งที่มี่มี การมี เอ วี วัน นี่ก็จะเป็นตัว decoding แบบใหม่นะครับ ที่ตัวของแอปดังๆเขารวมตัวกันเพื่อจะทำกันออกมานะครับ ในการลดตัวของรายจ่ายของเขา ซึ่งก็จะเป็นพวกแอปเนี่ยแหละครับ ที่เราดูๆกันอยู่นะครับ พวก Netflix YouTube พวก Apple ที วี พวกอะไรแบบเนี้ย แต่ตรงนั้นมันจะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ที่ช่วยให้เขา ลดนะครับจำนวนข้อมูลอะไรแบบเนี้ย เขาจะออกมาเนี่ย มันจะทำให้ท่านใช้ไปได้ยาวๆ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แอปพวกนั้นอย่างไรเขาก็จะไม่ทิ้งดี decode แบบเก่านะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มีก็ดีนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ายี่ห้อที่ไม่มีเนี่ยจะดูพวกนั้นไม่ได้นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าการออกเทคโนโลยีใหม่ ทุกเขาจะต้องพยายามเอาเทคโนโลยีเก่าไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ได้ไม่เกิดการแบบอ้าวแล้วทำไมพอออกใหม่มาพอใช้กับรุ่นเก่าไม่ได้ไม่ไม่อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขี่จริงนะครับ แต่เป็นการขี่ที่เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมมองว่าอย่างนี้นะมองเลยส่วนของ โอ เอส นะครับ ส่วนของ โอ เอส ผมอย่างที่บอก TCL อัพได้นะครับ แต่ตัวสำคัญนะครับ ตัวของ eARC ตัวนี้ ที่ตัวของมี่ขี่เนี่ยนะครับ มีข้อดีตรงไหน มีข้อดีตรงที่ท่านจะสามารถย้อนเสียงที่เป็น lossless พวก Dolby True เอช ดี พวก ดี ที เอส เอช ดี นะครับ กลับมาจากทีวีมาหาตัวของเครื่องเสียงเราได้นะครับ มาหาเครื่องเสียงเราได้ แต่จะเกิดเหตุการณ์นั้นก็ต่อเมื่อ หนึ่ง สตรีมมิ่งเจ้าดังๆนะครับ ปรับสเปคนะครับ จากระบบเสียงที่ Atmos ที่ฝากอยู่กับ Dolby Digital Plus ให้มาเป็นฝากอยู่กับตัวของ Dolby True เอช ดี หรือตัวของ แอปดังๆก็ไม่ได้ใช้ ดี ที เอส อยู่แล้ว ให้มาเป็น Dolby True เอช ดี ซึ่งไม่รู้อีกกี่ปีนะครับ รอไปนะครับ บอกได้เลยว่ารอไปครับ กับกับอีกคนทางนึงคือท่านเอาเครื่องเล่นนะครับ เอาเครื่องเล่นที่เล่นระบบเสียงพวกนั้นได้นะไปต่อเข้าทีวีนะครับ แล้วย้อนเสียงกลับมาในตัวของ เอ วี อี เอ อาร์ ซี นะครับ ท่านก็จะใช้ความสามารถของ eARC ได้นะครับ อ่าทีนี้ทีนี้ ในส่วนของ TCL ที่คีย์อยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Quantum Dot และก็ วี เอ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อดีของเขาคือสีสันสดสวยนะครับแล้วก็ความสว่างก็จะสูงนะครับแล้วก็ Contrast Ratio ดี นั้นถ้ามาจากพฤติกรรมของทั้งสองยี่ห้อแล้วอย่างนี้ครับ Mi tv เหมาะกับคนดูหนังชิวๆ หนึ่งนะครับดูหนังชิวๆเลยไม่ว่าจะดูตัวของอ่าเอาเครื่องเล่นเข้าไปต่อนะครับเครื่องเล่น ดี วี ดี เครื่องเล่น Blu-ray นะครับหรือใครจะต่อเครื่องเล่น Blu-ray โฟร์ เค ก็แล้วแต่นะครับ แต่ไม่ได้เน้นจริงจังเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในห้องที่ใช้นะครับต้องคุมแสงได้บ้างนะครับเพราะว่าด้วยถ้าเขาเป็น ไอ พี เอส เนี่ยนะครับความสว่างเขาจะสู้แสงสว่างได้น้อยกว่าไม่ใช่ว่าน้อยนะครับน้อยกว่าน้อยกว่าเพราะฉะนั้นต้องคุมแสงสว่างหน่อยนะครับคุมแสงสว่างหน่อยแล้วก็เนี่ยครับท่านก็จะได้ข้อดีในเรื่องของอย่างที่ผมบอกนะครับตัวของ อี อาร์ ซี แล้วก็ เอ วี วัน ซึ่งก็นั่นแหละก็อย่างที่พูดให้ฟังนะครับก็ยังใช้ได้นะครับถึงไม่มีก็ยังใช้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือถ้าท่านดูหนังชิวๆท่านซื้อมาดูหนังชิวๆแล้วก็ท่านคิดว่าห้องที่ท่านจะไปใช้ท่านพอจะคุมแสงสว่างได้นะครับอ่าไม่ได้จ้ามากอะไรแบบเนี้ยก็จัดมีได้นะครับ เสียไอไออันนี้แต่เหมือนกันก็คือแต่ห้ามว่างตรงข้ามหน้าต่างนะครับไอ้พวกนี้มันจะไม่มีตัวป้องกันแสงสะท้อนดีเท่าไหร่ในส่วนของ TCL ด้วยการนี้ก็เป็น Quantum Dot เป็น วี เอ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านดูหนังจริงจัง หนึ่งนะครับท่านดูหนังจริงจังมากกว่านะครับเน้นในภาพสวยสดใสสีสันถูกต้องอ่าอะไรประมาณนี้ กับ มีแผนจะซื้อชุด home theater ไม่ว่าจะเป็น soundbar หรือว่าจะเป็น เอ วี อาร์ เป็นชุดเครื่องเสียงในอนาคต นะครับ ท่านจัด TCL ได้ เพราะอะไรครับเพราะ การที่การที่จะท่านดูหนังจริงจังแล้วท่านวางแผนที่จะซื้อชุดเครื่องเสียงเนี่ยท่าน ต้องแต่ต้องดูนะครับซื้อ soundbar ระวังนะต้องมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ in อย่างน้อยหนึ่งช่องนะครับเพราะเราจะต่อตัวของเครื่องเสียงเข้าไปเอ๊ะเราจะต่อตัวของเครื่องเล่นนะครับตรงเข้าไปยังตัวของชุด home theater ตรงชุดของเครื่องเสียงนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ตัวของเครื่องเสียงทำหน้าที่รับ เอช ดี เอ็ม ไอ ไปแล้วก็ไป decode นะครับแล้วก็เป็นนั่นแหละครับแยกแยกเสียงออกมาเป็นเสียง surround ตามระบบที่เราต้องการนะครับโดยเราไม่ได้ต้องการความสามารถของ อี อาร์ ซี ของทีวีนะครับ โอเคนี่แหละครับก็คือถ้าได้ฟันธงให้ก็นี่แหละครับก็ ถ้าท่านดูหนังชิวๆและห้องท่านคุมแสงสว่างได้นะครับระดับหนึ่งนะครับ จัดมีได้นะครับแต่ถ้าดูหนังจริงจังและมีความตั้งใจที่จะซื้อชุดเครื่องเสียงในอนาคตก็จัด TCL นะครับครับและนี่คือการเจาะสเปคนะครับพร้อมบอกตัวชนจากผมนะครับ pek นครนะครับนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วมาพบกันใหม่กับคลิปถัดไปสวัสดีครับ